สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซี ศิวัฒน์เล่าโดนหลอกจ้างงาน สามแสน เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นพิธีกรไปอย่างเต็มตัวอีกท่านที่มากความสามารถทั้งบทบาทการแสดงและหน้าที่พิธีกรสำหรับซี ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์อดีตพระเอกดังที่ช่วงหลังได้หันไปเอาดีทางด้านการเป็นพิธีกรแทนอีกทั้งยังโด่งดังแบบสุดๆไปเลยและเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันซี ศิวัฒน์นั้นได้แต่งงานกับภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็จริงแต่ทั้งคู่ก็ยังไร้ผู้สืบสกุลล่าสุดทางด้านซี ศิวัฒน์โดนหลอกในวัย สี่สิบ ปีโดยทางด้านซี ศิวัฒน์ได้เล่าว่าผมโดนหลอกในวัย สี่สิบ ปีจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการครั้งนี้นำทีมโดยคุณภรรยาเอมี่กลิ่นประทุมวางแผนจะจัดงานวันเกิดให้สามีอย่างไรดีแผนการคือผู้จัดการส่วนตัวเก๋วางแผนว่ามีงานลูกค้าประกันเป็น private party ข้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่าจ้างสำหรับงานครั้งนี้คือ สามแสน บาทผมได้ยินแบบนั้นความโลภก็เยอะปกติเคยไปงานแบบนี้อยู่แล้วเลยไม่เอะใจแต่ต้องยอมรับว่า สามแสน ทำให้ผมไม่มีสติทั้งนั้นก็เชื่อแบบสนิทใจผมก็เตรียมตัวอย่างดีเซตวงดนตรีวง Sing With Me ซ้อมเพลงล่วงหน้านักดนตรีรู้เห็นเป็นใจจ้างช่างหน้าช่างผมหาสไตลิสต์เรียบร้อยทุกคนคือผู้ร่วมขบวนการผมกะ entertain ลูกค้าเต็มที่ให้คุ้มกับเงิน สามแสน เมื่อเดินทางมาจุดเกิดเหตุมีการตรวจ เอ ที เค ผู้ตรวจเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จริงจังไหมล่ะพอผมขึ้นมาบนเรือเพื่อสวัสดีลูกค้าแต่สิ่งที่ผมเจอกลับไม่ใช่ลูกค้ากลับมีแต่คนที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตาคือคนสนิทและคนที่ผมรักมากๆทุกคนอยู่บนเรือลำนี้วินาทีนั้นก็รู้แล้วว่าโดนแกงเต็มๆทั้งตกใจทั้งดีใจทั้งมีความสุขเพราะทุกคนที่ผมรักที่สุดหลอกผมได้แนบเนียนแบบไม่รู้มาก่อนทั้งผู้จัดการภรรยาเพื่อนพี่น้องในวงการเพื่อนนอกวงการคนขับรถคุณเดชแต่มันคือความทรงจำที่ดีและเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีของผมจริงๆขอบคุณทุกคนที่รักผมผมอยากจะบอกว่าผมก็รักทุกๆคนมากเช่นกันสุดท้ายอยากจะบอกว่า สามแสน บาทนอกจากไม่ได้แล้วยังต้องเสียเงินแบบไม่รู้ตัวอีกรักนะครับทุกคนโดยเฉพาะคุณภรรยาตัวแสบซี ศิวัฒน์ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ